ห่วย ได้หยังล่ะครูบามื้อเนี่ย
ลาบปลาแดกเอามื้อเนี่ย
ลาบปลาแดก โอ้ย ทรงกลดกินบ่เนาะ ทรงกลดแฮงบ่กินปลาแดก กินแต่ปลาร้าที่บาดเนี่ยเนาะ
เออ
โอ้ย
กินก่อนละ กินก่อน
คือไอ้ปลาแดกนี่คือเฮาต้องสับก่อน
แม่น
โอ้
ใส่พริกพร้อมเด้
โอ้ สับใส่ข่าพร้อม
แม่น ใส่ข่า
ใส่หน่อข่า แล้วก็ใส่ไอ้พริก ตะไคร้
แม่น
สับใส่พร้อมกันเลย
แม่น
เอา เฮามาเบิ่งกันครับว่าซิกลาวจะเฮ็ดสูตรใดมื้อนะ
สูตรมั่ว
เอา เบิ่งเล็บเด้อครูบา
เสี่ยงไว้อยู่
สิลุยใส่เล็บมันนะ บรรยากาศฟ้าครึ้มๆ ครับ บรรยากาศแลงวันศุกร์ เบิ่งไอ้ฝนเริ่มมาแล้วครับ พายุฤดูร้อนเข้า มาตกแลงมาหั่นอยากเอาแน่เนาะซิกเนาะ ช่วงนี้ ห่วย ไปเลยนะ
ทรงกลด
ทรงกลด
แม่นครับ
ไปเอาน้ำหดเตาดินเจี๊ยที่วังนึงนะบ่ โอ้โห เตามุ่นเบิด เอา นี่ดังไฟ เดี๋ยวเฮาจะลวกบักเขือนำจักหน่อย แล้วนี่สิเผาบักเขือครับ เผาไว้กับนะ แต่ว่าเอาไปเงียนนี่ซิกมักขนาดนี้นะ อันนี้เสีย เผาไว้กับครับ แต่ว่าเมื่อยแน่บ่ครูบานั่งท่าเนี่ย
อยากแน่อยู่
เฮ้อ
เมื่อยอยู่
มันอยากอันนี้อยู่แม่นบ่แต่ละ
แม่น
EP นี่คันนั่งท่านี่นี่เป็นจังได๋
ก็เมื่อยแหละ
อดสาเอาบ่
อดสาเอา
โอ้
แต่มื้อนี้เตรียมตัวต้มอึ่ง
เมื่อคืนนี่ตกเทิงพายุเลย
แม่น แต่มันตกฝนมันบ่ลงหลาย
โอ้ ผู้ใดมาตาตีออกตีออกขึ้นน่ะ
ทรง
ทรงกลด
บ่ กินยังน่ะ
เดี๋ยว
เออ โอ้ เอา เติมพลังก่อน เอา คือสิฟักใส่ในนี่เลยแม่นบ่
แม่น อันนี้สูตรเอาเอง คิดเองนะ
เออ ใส่ไอ้
ข้าวบด
ข้าวบดลงไปครับ หลังจากฟักไอ้พริกแห้งลงแล้ว
แม่น พริกแห้ง ตะไคร้ ข่า
เอา
นี่ได้เห็นเป็น
ลองเบิ่งครับ
ผงๆ จักหน่อยสิ
ปั่นลาบเหนียวป่าเนาะ
เออ
อันนี้ลาบเหนียวปลาแดก
แม่น
ลาบเหนียวปลาร้า
แต่จะคุยเด้ เดี๋ยวคุยบ่ได้คือนั่น
เห็นไหม
คุยโลกไตถามหาแล้วเนี่ย
ลุยรถเด้อ โอ้ บ่ปากบ่เว้าเลย เอา ใส่
เสียหิวฮะ น้องมาฮอดแล้ว
โอ้โห
สุดยอดครับ
กินอย่างเดียวตัวเนี่ย
แม่นครับ
เออ ป๊าด สีสันแม่ เอา เรียบร้อยบ่เนี่ยซิกซ้ำนะ
เรียบร้อย อู้ย เอาจังได๋เนาะ
โอ้ เอา โอ้ ลาบเหนียวปลาแดกครับ โอ้ เหนียวอีหลี คักเว้ย
ลาบปลาแดก
โอ้โห มันบ่วางถ้วยเลยตัวเนี่ย โอ้โห มื้ออื่นสิกินนำอย่างดีบ่ เบิดแล้ว เอา ลากล้อไปเบิ่งก่อนนะครูบา โอ้โห เอาอันนี้บ้านเฮานี่เขาเอิ้นบักเขือหยังก่อนนะซิกนะ
เขือไข่มา
ฮะ
คันหำมันยาวกว่านี้เด้ อันนี้ไข่มัน
ห่วย เอา ต้องเอามาลอกก่อนเนาะ
แม่น
โอ้ ออกนี่หอมเลยเนาะ
เออ
อันนี้เขาเอิ้นหยังเนี่ยบอส เอิ้นหยัง
ตุ่ม
ฮะ
ตุ่ม
เอา คือไปทรงนั่นผู้นี้น่ะ นี่สิ
จังหวะ สงสัยได้เข้าใจ
เออ เข้าใจว่าเป็นบักตูมอยู่บ่เนี่ยบ่ ห่วย เอา ลอกครับ โอ้ หอม หอมอยู่ดิเนาะ
หอมแล้ว
ลาบปลาแดกแบบเค่งเค่ง มาแข่งกับฝนมื้อน่ะ
เหยียบปลาดุกไว้เลย
เป็นหยังก่อ
เหยียบปลาดุก
กำลังสิลั่นไปปลาดุก
เออ
มาบอส เออ เอาเป่าคาถาบ่อยฝนตก
เอาไป
ไปแล้วตกไป
เอาเป่ากันอ่ะ เออ
ตกอีกแล้วนะ
ตกแห้งก็บ่ มันลูกเขือ มันเขืออ่อนอยู่ด้วยนะ เดี๋ยว เยี่ยมมา เยี่ยมมา หมอใส่คำใหญ่บางนึงน่ะ
อุ้ยบ่ เขาจำมือไปอะครับ
จำเอา มันเป็นปลาธรรมดาเอง ปลาร้า เกือบบ่บอดบางนึงเนาะ ตัดผมมาใหม่คืออะไรวะ
รอเนาะ
สาวหลายบ่ สาวหลายบ่
หลายเนาะ
เดี๋ยว คักบ่
เอา
โอ้ย เอาไปเอามาบอสนี่สิอยู่นำเฮาฮอดปีแล้วนี่เนาะซิงเนาะ
แม่น
ช่วงอึ่งนี่ล่ะ
มาช่วงท้ายฝน ช่วงอึ่งนั่นคือเบิดสิครบปีของบอส
เพราะว่ามาแรกๆได้กินอึ่งรสแม่นผู้เนี่ย
แม่น อึ่งเป็นสุดท้าย
ยัดเข้าปากได้ยังออกอยู่ติ ครับพี่น้องครับ บ่ผิดหวังเลยกับเมนูปลาแดก อู้ เพราะว่ามาช่วงแรกๆ เขาถ่ายอยู่หม่องนี้เนาะ แล้วฟ้าเหลี่ยมเนาะ จำได้อยู่
แม่น เราใส่พลังนะ คือมันเริ่มรู้แล้วบ่พลังบ่จริง เก่งไปเรื่อยอ่ะ โอ้
มีพลังอยู่บ่ มีคือเก่า
เบิ่งเขาเป่าเลย
มื้อนั้นซิกบอกบ่ ไปเป่าให้อ้ายตื่นแรงสิบ่ ลองเบิ่งตัวตื่นใหม่ๆ ไปเป่าให้กูตื่นเนาะมื้อนั้นเนาะ มื้ออยู่อำเภอเพ็ญน่ะเนาะ ไฟดังกูซึบแล้วเนาะ นึบแล้วกูก็เลย บักบอสวะ
ไปเป่าก่อนนี่หว่าเรื่องครับ เรื่องก่อนให้เรื่อง
เป่าดังอ่ะ อ่ะ แต่ละมื้อพี่น้องอยากให้เฮ็ดเป็นเมนูหยังแบบเก่งเนาะซิงเนาะ
แม่น
ลองว่ามาเบิ่งครับ แต่ว่าเมนูอึ่งนี่ก็บ่แน่ใจว่าสิออกบ่มื้อแลงเนาะ
บ่นานเกินหรอ
ใกล้แล้วมันบ่ ครับ มื้อนี้หาหม่องลงสู่น้ำหม่องสุดยอดมึงกันน่ะ โอ้โหเลย
เจ้าไผผู้เดียว
ครับ ใหญ่บ่ได้มันบอสว่าไปเด้ เข็ม เอา
เดี๋ยวจะบอกให้กันนิดเดียว
เบิ่งแล้วมันอยากไอ้ฮ้อนอยู่บักเขือเนาะบัด
มา
นั่นนะครับ อ่ะ สำหรับมื้อนี้ บรรยากาศฝนกำลังมาแล้ว ถึงมันเป็นฟ้าใหม่ฝนใหม่เนาะสิงเนาะ บ่อยากไปประลองปานใด ย่านวิชาบอสเอาบ่อยู่ ติดตามไปโลดครับ ติดตามแบบพี่เก่งสตูดิโอ ทีมงานนี้บ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังแน่นอน สำหรับคลิปนี้ ขอตัวไปครับ